สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมโค้ชเค้กโค้ชไทยหัวใจ ห้าจุดศูนย์ นะ วันนี้เราจะมาทำหนังสือเสียงกันเล่มแรกชื่อหนังสือว่าขายตัวเองให้ได้แล้วจะมีรายได้สูงๆจะตามมา หนึ่งร้อยหนึ่ง กลยุทธ์พัฒนาตัวเองยกระดับความน่าเชื่อถือ เพื่อก้าวไปสู่อีกระดับของชีวิตการทำงานและธุรกิจ วันนี้นะฮะเราจะมีการอ่านหนังสือเสียงเป็นรอบปฐมฤกษ์หลังจากที่ผมโค้ชเค้กเนี่ยเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมาก แล้วก็มองเห็นว่าการอ่านหนังสือเนี่ยสมัยก่อนเป็นคนชอบอ่านหนังสือตลอดเวลาเลย พอหลังจากนั้นเริ่มสายตาไม่ดีเนี่ยก็ทำให้การหนังสือของอ่านอ่านหนังสือของเราไม่ค่อยดีขึ้น การอ่านหนังสือของผมทำหนังสือเสียงครั้งแรกในชีวิตของผมครั้งนี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะเคยเห็นโค้ชเค้กมีแต่บรรยายสดไปสอนตามหน้าเวที วันนี้ขอฝากผลงานนะครับ หนังสือเสียงให้เพื่อนๆเอาไว้รอศึกษารอพัฒนาตัวเองแล้วกัน คำนำของบรรณาธิการเนี่ยเขาบอกว่าในโลกใบนี้ทุกคนล้วนแต่เคยทำถูกและทำผิด เคยได้ทำและเคยทำผิดพลาด เคยลุกขึ้น เดินและเคยล้มลง ในโลกนี้จึงไม่มีใครที่เก่งเกินคน มีแต่คนที่เก่งเพราะตนด้วยหนึ่งสมองสองมือของตนเพียงหนึ่งเดียว ที่ทำให้ก้าวสู่จุดยิ่งใหญ่ของชีวิต จุดที่สร้างรอยยิ้มและความภาคภูมิใจในตัวเอง หลายล้านความหวัง หลายล้านความฝันของทุกคนบนโลก มีเพียงความฝันหนึ่งเดียวที่เป็นจริงขึ้นมาได้ คือ ความหวังที่ถูกเริ่มต้น หากไม่มีการเริ่มต้นก็ไม่มีความสำเร็จ หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงตนเอง ความสำเร็จคงเป็นเรื่องของอนาคตอีกล้านปี หนังสือเล่มนี้อยากชวนคุณเริ่มต้นลงมือทันที และเดี๋ยวนี้เพื่อความฝันจะได้สมหวังค่ะ หนังสือเล่มนี้ในสารบัญมีอยู่หลายบทนะครับ ประมาณอยู่ห้าบท บทหนึ่ง บทที่หนึ่งเนี่ยสู่ความสำเร็จสู่ความร่ำรวยด้วยศิลปะแห่งการชนะใจคน ในช่วงที่สองก็คือทำงานด้วยความสนุกสนุกสนานพบแต่ผลกำไร ในช่วงที่สามบริหารตนบริหารคนบริหารความสำเร็จ ในช่วงที่สี่ความร่ำรวยทั้งสิบสองประการที่ต้องมี สู่ความสำเร็จสู่ความร่ำรวยในบทแรกเนี่ยเขาบอกว่าบนโลกของการทำงานทุกคนต่างมุ่งหวังถึงความสำเร็จชีวิตที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่นำมาซึ่งเงินทองและชีวิตที่สะดวกสบายขึ้น คุณด้วยเช่นกัน คุณทำงานเพื่อเงิน คุณทำงานเพื่อความสำเร็จ ไม่มีใครปฏิเสธหรอกว่าอยากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และอยากมีเงินทองมากมายเพื่อให้ชีวิตของตนเอง และครอบครัวสะดวกสบายและมีความสุขมากขึ้น และหนทางไหนล่ะที่ให้ความสำเร็จและความร่ำรวย ผู้คนที่ประสบความสำเร็จมานักต่อนัก เชื่อและทำตามความเชื่อมาตลอด นั่นก็คือทำให้ดีที่สุด และทำให้ดีกว่าคนอื่น เพราะตัวของเรานี่แหละคือปัจจัยความสำเร็จที่มุ่งหวัง และความร่ำรวยที่ปรารถนา หากปราศจากพลังสมองพลังใจและพลังกายในการทำงานแล้ว คงไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้น สู่ความสำเร็จ สู่ความสำเร็จ สู่ความร่ำรวยด้วยศิลปะในการชนะใจคนเป็นอย่างไรบ้างมาชมกันเลยนะ ในหน้าที่การงานของคุณน่ะคุณอาจจะร่วงหรือดับก็ได้เลยทีเดียว หากคุณไม่สามารถสอบผ่านสถานการณ์บางอย่าง เกี่ยวกับงานบางอย่างของคุณไปได้ เช่น การขายงาน การเสนอผลงานโครงการ การเจรจาต่อรอง การประชุม แม้กระทั่งการสัมภาษณ์งาน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของคุณ เป็นต้น สถานการณ์เหล่านี้เรียกว่าการขายความคิด แน่นอนว่าคุณกำลังขายความคิด และมุ่งหวังให้อีกฝ่ายซื้อความคิดนี้ของคุณไปใช้ การซื้อความคิดคือการที่เขาเห็นด้วย เชื่อถือทำตาม ซึ่งเมื่อเขาเห็นด้วย เชื่อถือและทำตาม นั่นหมายถึงว่าคุณสามารถเอาชนะใจเขาได้แล้ว ผลที่ตามมาคือความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการ การขายของคุณจะประสบความสำเร็จนั้นได้ง่ายขึ้น ถ้าคุณมีการเตรียมพร้อมเตรียมตัวมาอย่างดีเสียก่อน มีความมั่นใจตัวเอง และที่สำคัญก็คือ รู้จักกลวิธีในการเอาชนะใจเขา ทำให้เขาเห็นด้วย เชื่อถือ และทำตามอย่างที่คุณต้องการให้เป็น กลวิธีต่อนี้ต่อไปนี้คือศิลปะของการเอาชนะใจคน ที่คุณสามารถเรียนรู้ฝึกฝนและนำไปใช้ได้จริงในอาชีพการงานของคุณ วันนี้มาดูนะว่าก่อนเริ่มต้องเตรียมพร้อมอย่างไร หากคุณมีความคิดดีๆผุดขึ้นมาในบ่ายวันหนึ่ง คุณอยากนำเสนอความคิดนี้ให้กับหัวหน้าของคุณ เพื่อให้เขาอนุมัติและจะได้ลงมือทำมัน แต่คุณกลับลืมไปว่ามนุษย์ทุกคนมีแรงต้านต่อต้านความคิดของคนอื่นที่ไม่ใช่ความคิดของตนเองเสมอ เจ้านายของคุณก็เช่นเดียวกัน เขาย่อมเกิดแรงต่อต้านในทันทีที่คุณเริ่มขายความคิดความคิดนั้นของคุณออกไปให้เขาได้รับรู้ แรงต้านของเจ้านายคุณจะออกมาในรูปแบบของความลังเลและสงสัยและคำถาม ซึ่งเป็นคำถามที่ยากต่อการที่คุณจะได้คำตอบได้ เพราะอะไรอะเหรอ นั่นเพราะความคิดของคุณเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อครู่นี้เอง ก่อนที่จะเคาะประตูและเดินเข้ามาในห้องแล้วนั่งพูดในสิ่งที่คิดว่า ช่วงเวลาเพียงไม่กี่นาทีที่ความคิดของคุณผุดขึ้นมา มันเป็นช่วงเวลาไม่มากพอที่คุณจะเตรียมความพร้อมมาตอบคำถามต่างๆ ของหัวหน้าได้ คำถามที่คุณไม่สามารถหาคำตอบได้ มันกลายเป็นจุดอ่อนทำให้ความคิดดีๆของคุณถูกโยนทิ้งลงถังขยะน่าเสียดาย ไม่ใช่เพราะความคิดของคุณไม่ดี แต่เพราะความคิดของคุณไม่มีข้อมูลมากพอในการตอบคำถามที่เกิดจากแรงต้านของอีกฝ่าย ความคิดของคุณไม่สามารถให้ใครได้หากคุณยังขาดการเตรียมพร้อมในเรื่องของข้อมูลอ้างอิงต่างๆ และการวางแผนการนำเสนอที่ดี นอกจากความคิดดีๆ จะถูกโยนทิ้งลงถังขยะแล้ว บางครั้งก็อาจเกิดผลที่ร้ายแรงกว่านั้น นั่นคือความเชื่อถือในตัวคุณที่มีต่อเขาคนนั้นลดลงไปอย่างน่าเสียดาย ความกระตือรือร้นเป็นสิ่งที่ดี ความคิดดีๆ หรือไอเดียสุดเจ๋งของคุณก็เป็นสิ่งที่ดีเช่นกัน แต่ถ้าคุณมีความ รู้มีข้อมูลที่สนับสนุนความคิดของคุณ หรือมีการวางแผนมานำเสนอมันอย่างดีอ่ะการเตรียมพร้อมสำหรับการตอบทุกคำถามที่เกิดขึ้นจากแรงต้านเนี่ยมันย่อมเป็นสิ่งที่ดีกว่า และคุณมีโอกาสสูงในการขายความคิดนั้นได้ เพราะว่าเวลาที่แบบเราไปนำเสนอเนี่ยแล้วมันไม่มีข้อมูลไม่มีเหตุผลในการตอบเขาได้ คุณก็ไม่สามารถที่จะขายอะไรให้เลย มาดูตัวอย่างนะครับ ว่าแรงต้านเนี่ยตัวอย่างแรงต้านมันเกิดจากอะไรบ้าง เกิดจากความสงสัยในข้อเท็จจริงในความคิดของอีกฝ่าย ก็คืออีกฝ่ายเนี่ยเขาสงสัยไว้คุณสิ่งที่คุณพูดอ่ะมันจริงหรือเปล่า ต่อมาความคิดอีกฝ่ายเข้ามารบกวนสร้างความยุ่งยากให้แก่เขานะครับ ก็คือมีความคิดของอีกฝ่ายมาสร้างความยุ่งยากเหมือนว่าไอ้ความคิดที่เรานำเสนอไปเนี่ยมันทำให้เขาสับสนในการทำงานของเขาหรือเปล่าเขาก็เลยไม่อยากฟัง เขารู้สึกอึดอัดกับความคิดที่ถูกยัดเยียดมาให้ เขาบอกไม่รู้คุณมาจากไหนอยู่ดีก็มาบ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 าแล้วบอกว่าของคุณเจ๋งสุด เขาพอใจในสิ่งที่มีอยู่เดิมหรือวิธีที่ได้ผลดีอยู่แล้ว ก็คือเขามีวิธีที่เจ๋งอยู่แล้ว เขาก็ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนทำไมถ้าเผื่อคุณมาพูดให้เขาฟังอ่ะ เขาคิดว่าวิธีใหม่อีกฝ่ายเนี่ยคิดเนี่ยสู้อ่ะกับวิธีแบบเดิมเขาไม่ได้หรอกเขาจะเปลี่ยนทำไมแบบเดิมเขาก็เจ๋งสุโค่ยแล้วสุดยอดแล้วความคิดคุณอ่ะมันน่าเบื่อ อ่าเขาคิดว่าความคิดนั้นมันเสี่ยงเกินไปแล้วไม่คุ้ม ไม่คุ้มที่จะเสี่ยงตามความคิดคุณอืมเขาอาจจะเป็นคนที่คิดวิเคราะห์แปลว่าคุณต้องทำนำตัวเลขมาให้มากพอเขาไม่แน่ใจความคิดนั้นจะสร้างประโยชน์หรือว่าความเสียหายแก่ตนเองเขาจึงต้องปฏิเสธไว้ก่อนนะครับเขาอาจจะคอยคิดวิเคราะห์เอาไปทบทวนก็ได้ว่าไอ้สิ่งที่คุณนำเสนอเข้าไปเนี่ยคุณไม่มีข้อมูลมาเนี่ยนะครับเขาทำไปแล้วจะเจ๊งหรือเปล่ามีกำไรเขาไม่อยากลดที่ความคิดของเก่าของเขาเพื่อตอบรับความคิดใหม่ๆของคนอื่นบางทีเขาก็คิดว่าความคิดของเขาเจ๋งอยู่แล้วเขาไม่อยากเปิดโลกสวยต้อนรับความคิดใคร เขาคิดว่ามันยุ่งยากที่จะทำความคุ้นเคยกับสิ่งใหม่มันเสียเวลาต้องใช้ความอดทนมากเกินไปก็คือเขาไม่อยากอดทนฟังคุณน่ะ ความรู้สึกไม่มั่นใจในความสามารถตัวเองทำให้ไม่กล้าเสี่ยงเพราะกลัวผิดพลาด อืมก็ทำไปแล้วมันจะไม่ดีหรือเปล่าเขาอยากเป็นผู้ชนะการไม่เห็นด้วยคือการแสดงออกซึ่งชัยชนะของตนเอง เขาอยากเป็นผู้ชนะ ก็คือเขาคิดว่าความทุกข์ความคิดเขาถูกเขาไม่อยากแพ้ถ้าเผื่อเขาต้องทำตามคุณ เขาเห็นจุดด้อยในความคิดของอีกฝ่ายมากเกินไปคุณมีข้อมูลมาไม่เพียงพอเขาอาจจะเป็นนักวิเคราะห์นักวิจัยเขาเห็นเลยว่าคุณน่ะแผนคุณมันไม่เจ๋งมันห่วยแตกเขาไม่อยากฟัง ข้อมูลหลักฐานอีกฝ่ายมีน้ำหนักให้เขาเชื่อถือได้เขาต้องใช้เวลาในการเรียนรู้และความคิดของอีกฝ่ายเพื่อความรอบคอบป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้น หากเขาไม่ตรวจสอบให้แน่ใจก็เอาง่ายๆคือแรงต้านจะทำให้เขาปฏิเสธในสิ่งที่รับฟังหรือเขามีส่วนร่วมที่จะเลี่ยงในการตัดสินใจไปด้วยกับคุณเมื่อคุณรู้ว่าแรงต้านเกิดจากสาเหตุอะไรจงหาวิธีการจัดแรงต้านนั้นเสียนะครับในบทแรกเนี่ยก็บอกแล้วว่าก่อนคุณที่จะนำเสนออะไรสักอย่างเนี่ยอย่างพิชัยสงครามซุนวูท่านได้กล่าวไว้ว่าครับ ลบการลบร้อยครั้งรู้เขารู้เราชนะลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งเนี่ยหมายความว่าวันนี้ก่อนที่จะไปนำเสนออะไรให้กับใครเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่า รู้เขาเนี่ยว่าเขาเป็นคนลักษณะนิสัยยังไงเขามีแผนการอยู่ยังไงนะครับแล้วรู้เราไอ้สิ่งที่เราไปนำเสนอเนี่ยมันจะสามารถที่ไปนำเสนอทำให้เกิดประโยชน์กับเขาได้ไหมวันนี้หลายๆคนอยากประสบความสำเร็จพอคิดไอเดียขึ้นได้ปุ๊บทำปั๊บพอไปเสนอเขาถูกปฏิเสธมาหน้างอคอหักกลับมาผิดหวังนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันก็เกิดมาจากสาเหตุที่เราเนี่ยไม่มีการเตรียมพร้อมหรือว่าเขาเราเตรียมพร้อมไปแล้วแต่ก็เหตุผลที่จะสู้เขาไม่ได้แปลว่าวันนี้นะครับก่อนที่จะนำเสนอไอเดียอะไรเนี่ยเราควรที่จะคิดวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์วิจัยก่อนว่าไอ้ความคิดของเราเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมดูคู่แข่งก่อนดูที่เราไปนำเสนอก่อนว่าความคิดเราสามารถที่จะ ไปโน้มน้าวนะครับไปขายงานไปนำเสนองานให้เขาคล้อยตามแล้วก็ทำกับเราได้ไหมนะครับการเตรียมตัวเนี่ยที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับแปลว่าวันนี้ถ้าเผื่อเราเตรียมตัวไปดีการขายตัวเองให้ได้แล้วมีรายได้สูงๆจะตามมาเนี่ยก็เป็นสามารถเป็นเรื่องที่สามารถที่จะทำกันได้แบบง่ายๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งกลยุทธ์แรกจากหนึ่งร้อยหนึ่งกลยุทธ์นะครับแปลว่าวันนี้เราได้ข้อมูลไปแล้วนะครับใครชอบอยากให้โค้ชเค้กอ่านต่อก็ช่วยกันกด Subscribe นะครับในช่อง โค้ชเค้กคิดดีก็มีแต่ได้นะครับกับหนังสือเสียงชุดนี้นะครับ อี พี หนึ่ง เดี๋ยวเราจะมีให้กันฟังกันทุกวันเลยนะครับแล้วก็รวบรวมกันเป็นเล่มวันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมนะที่มาทำหนังสือเสียงนะครับอาจจะพูดช้าไปบ้างเร็วไปบ้างเบาไปบ้างผมจะไม่แก้ไขนะฮะแต่ผมจะพูดครั้งต่อไปให้ดีขึ้นและก็ดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นแต่ผมอยากจะบอกครับว่าวันนี้นะครับสิบเท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งกิ้งกือยังตกท่อนับภาษาอะไรจากโค้ชเค้กนะครับซึ่งทำครั้งแรกนะครับก็ผมอยากทำนะครับก็อยากมีแรงบันดาลใจนะว่าใครช่วงโควิดเนี้ยนะฮะลองลุกขึ้นมาแบ่งปันความรู้นะครับนี่เป็นน้ำจิ้มนะครับใน อี พี หนึ่ง แล้วติดตามกันอย่าลืมกด Subscribe แชร์และแบ่งไปให้กับคนที่คุณรักนะครับโค้ชเค้กจะมีสิ่งดีๆมอบให้กับพวกเราทุกวันนะครับวันนี้โค้ชเค้กขอลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ